สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Destiny Drawer กับโดมอีกครั้งคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับช่วงวันที่นี้เป็นช่วงวันที่ทางโหราศาสตร์ตะวันตกท่านใดที่เป็นชาวราศีธนูทางฝั่งโหราศาสตร์ไทยสามารถรับชมประกอบไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วการทำนายดวงในครั้งนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและจำเป็นต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเองประกอบคำทำนายไปด้วยนะครับ ช่องของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามส่วนมีคนโสดไม่ชัดเจนและคนมีคู่นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มคำทำนายส่วนของคนโสดกันนะครับชาวราศีธนูคนโสด อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ในเดือนกรกฎาคมนี้ครับขอให้ช่วยบอกหน่อย Justice Queen of Swords Magician Page Pentacle The Tower The Fool มีไพ่ของชาวราศี ตุลนะครับไพ่ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินพฤษภกันมังกรบุคคลที่เกิดในวันพุธและวันอังคารหรือเรื่องราวจะเกิดขึ้นในวันอังคารและวันพุธนะครับ ความสัมพันธ์ตรงนี้เกี่ยวข้อง กับคนที่อายุมากกว่าคุณสามปีขึ้นไปหรือสามปีลงมาเท่านั้น ไม่มีอายุใกล้เคียงกันนะครับ คนโสดคือ มันจะมีคนเข้ามาแหละมีคนเข้ามาพูดคุยนะครับ และการพูดคุยตรงนี้เนี่ยมันดูจริงจัง มันดูเป็นของจริง มันดูเหมือนจะขยับขยายความสัมพันธ์หรือเข้าใกล้ความสัมพันธ์กันได้ แต่แล้วเนี่ย การตัดสินใจสุดท้ายหรือ พอมันมีจังหวะจะขยับขยายได้เนี่ยมันกลับไม่ขยับขยายครับ พอไพ่มันจบที่ The Tower และไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Fool มันหมายความว่าการปองดองหรือการใกล้ชิดทางความสัมพันธ์เนี่ยมันจะจบลง มันจะพังทลาย มันจะไม่ถูกเริ่มต้นใหม่ อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งฝ่ายที่ถูกปฏิเสธเนี่ย จะเป็นฝ่ายชายซะมากกว่าที่เป็นฝ่ายที่เป็นฝ่ายถูกกระทำนะครับ เนื่องจากไพ่ควีนขึ้นต้นมาก่อน ลักษณะ ของการสื่อสารและการพูดคุยหรือการจีบกันในครั้งนี้เนี่ย มันจะเป็นฝ่ายหญิงที่ค่อนข้างจุกจิกจู้จี้แล้วค่อนข้างจะเผด็จการนิดนึงนะครับแต่ ไอ้ความจุกจิกจู้จี้เหล่านั้นน่ะ มันเป็นของจริงก็คือเขามาดีเขาไม่ได้มาร้ายเขาไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีอะไร แต่เป็นการแต่มันกลายเป็นว่า มันยังไม่ใช่คนของเขาแค่นั้นเองอะไรประมาณนั้น มันเหมือนยังมีความอยากจะเป็นตัวตนของตัวเองอยู่ ยังอยากที่จะใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยอย่างนี้อยู่หรือยังอยากเป็นแบบนี้อยู่ นะครับ Ace of Swords Emperor Three Pentacles Five Wands Ace of Wands มีไพ่ของชาวราศีเมษนะครับ หรือบุคคลที่ทำงานเกี่ยวข้องกับข้าราชการธุรกิจส่วนตัว ตำแหน่งหัวหน้าระดับสูงนะครับ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ยคือเขาตัดสินใจที่จะ พูดคุยจริงจัง หรือว่าจะลงหลักปักฐานในความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มัน หนักแน่น ให้มัน มั่นคงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่หลังจากมีการพูดคุยไปแล้วเนี่ยมันเหมือนมีการขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างสนทนาครับ ไอเดียต่างๆ ทัศนคติต่างๆเนี่ย มันไม่ได้ลงรอยกันง่ายขนาดนั้น แต่เขาก็มี mindset ที่ดีตรงที่ว่ามันเหมือนเป็นการติเพื่อก่อ มันเหมือนเป็นการทะเลาะกันเพื่อปรับปรุงมากกว่า พอไพ่จบที่หนึ่งไม้นะครับ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้เข้ามาหาคุณในทางที่ไม่ดีอะไรครับ เขาแค่อยากจะจริงจังกับคุณจริงๆ แล้วดูฝั่งคุณซิว่าคุณจริงจังกับเขาไหม King Pentacles The Death Judgment King Sword King Cup มีไพ่คู่เกิดขึ้น King กับ Queen of Swords นะครับ มีไพ่ของชาวราศีพิจิก ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มันกลายเป็นว่าตัวคุณน่ะ ตัวคุณนั่นแหละครับ เป็นคนที่ยังอยู่ในสภาวะของการติดอยู่ในอดีต ยังคงคิดถึงอดีต ยังคงหันหลังไปมองสิ่งที่มันเคยจบลง และถูกตัดสินไปแล้ว มีการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นไปแล้ว ไอ้คำว่าเก็บเกี่ยวตรงเนี้ยครับ หรือคำว่า harvest สำหรับของไพ่ Green Witch เนี่ย มันคือ judgment นั่นแหละ อ่า มันเหมือนแบบ มันเป็นการเปรียบเปรยนะครับ ระหว่างความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง เวลาเราคบอะไรกันมาแล้วเนี่ย มันจะมีช่วงเก็บเกี่ยว อ่า ถ้าเราปลูกการกระทำที่ไม่ดีในในความสัมพันธ์นั้นมากๆ เราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งที่มันไม่ดีเข้าหาตัวเช่นเดียวกัน อะไรประมาณนั้นนะครับ มันเลยกลายเป็นคำว่า harvest แล้วมันเป็นหนึ่งในฤดูกาลทางศาสนาคริสต์ด้วย อืม โอเค ทีนี้มาเข้าเรื่องของเราต่อ คือมันกลายเป็นตัวคุณเนี่ยยังคงติดอยู่ในอดีต ยังคงรำลึกอดีตอยู่นั่นแหละ คุณยังคงอยากที่จะให้คนเก่าของคุณนั้นกลับมา ถึงแม้จะไม่มีโอกาสกลับมาแล้วก็ตาม แต่คุณก็ใช้มาตรฐานของคนเก่าของคุณเนี่ยมาตัดสินเขาในครั้งนี้ครับ ไพ่คู่เกิดขึ้นนั้นก็คือยังเป็นคู่กันได้อะ แต่ขอแค่พูดกันดีๆ โน้มน้าวดีๆ คุยกันดีๆก็พอ ไม่จำเป็นจะต้องขึงขังหรือไปมองอดีตมากมายขนาดนั้นนะครับ ในอนาคตข้างหน้าแนวโน้มความสัมพันธ์คือมันจะมีการลังเลครับว่า เขาจะยังคงเข้าหาเราหรือเรายังคงเข้าหาเขาอยู่ไหม หรือความสัมพันธ์ตรงนี้มันถูกพักและจบไปแล้ว อืม นั่นหมายความว่า ในสองคนเนี้ย เขารักกันครับ แต่แค่การวางตัวเนี่ย บางคนที่หนึ่งเนี่ย วางโดยมองปัจจุบันไปหาอนาคต ส่วนอีกคนนึงอ่ะ มองปัจจุบัน ไม่สิมองอนาคตเพื่อเปรียบเทียบปัจจุบันกับอดีตของเขาอ่า มันจึงทำให้การวางตัวและการเดินหน้าความสัมพันธ์เนี่ยมันกระท่อนกระแท่นนะครับ จากไพ่ที่บอกว่ายังมีคนใดคนหนึ่งที่ยังคงรักอิสระอยู่มันแปลมาได้ว่าตัวคุณเนี่ย เป็นคนที่คิดแบบนั้นอยู่ นะครับจากที่ไพ่ตำแหน่งที่ผมเรียงลำดับก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นเดือนนี้สิ่งที่เขารู้สึกสิ่งที่คุณรู้สึกและแนวโน้มความสัมพันธ์นะครับเหมือนที่เราทำนายตลอดมาแบบนั้น มันสืบได้ประมาณนี้ดังนั้นแล้วเนี่ย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและความคิดของคุณและเริ่มต้นมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะ นะครับเหตุการณ์จะเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นตรงกับวันอังคารวันพุธและวันเสาร์นะครับ หรือเกี่ยวข้องกับบุคคลที่เกิดในวันอังคารวันพุธและวันเสาร์คำแนะนำก็คืออะไรก็ตามที่คุณยึดติดอะอะไรก็ตามที่คุณเสพติดนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาหรือ ไม่ว่ามันจะผมพูดผิดอะไรอะไรก็ตามที่คุณเสพติดหรือคุณติดพันมันมีพันธะ ที่มันสืบเนื่องแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยคุณควรจะสื่อสาร ออกไปว่า คุณเนี่ยติดอะไรอยู่ในใจ เพื่อให้เขาเนี่ยแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้มันถูกจุด คือบางความสัมพันธ์น่ะถ้าหากเลือกพูดตรงๆความสัมพันธ์มันจะก้าวกระโดดได้เร็วกว่าหรือมันจะเรียนรู้ได้ง่ายกว่า บางความสัมพันธ์พูดตรงๆมันกลับยากกว่า ทำไมถึงยากเพราะว่ามีทิฏฐิและมีอัตตาของตัวเองเป็นตัวขวางกั้น การปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเอง ดังนั้นแล้วมันขึ้นอยู่กับกลวิธีแต่จากที่ไพ่แนะนำคือคุณติดอะไรคุณมีปัญหาอะไรคุณมีปัญหาอะไรคุณสื่อสารออกไปเลย อืมแล้วมันจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโดยการใช้ความกล้าเผชิญความจริงตรงนั้นอีกทีหนึ่ง ไพ่ Moon Oracle ต้องการจะบอกอะไรครับ พยายามใช้ความรักเข้าไปในสถานการณ์นั้นๆนะครับในช่วงเดือนนี้เนี่ย อารมณ์ต่างๆนะครับมันจะถูก มันจะถูกออกมาใช้เยอะมากมันจะมาถูกออกมาในลักษณะที่แบบ ใจอ่อนบ้างละ โลเลบ้างละ อ่อนไหวบ้างละ หรือรำลึกอะไรเก่าๆบ้างละทุกอย่างเหล่านี้มันจะ ไม่นิ่งนะครับเรื่องของอารมณ์มันจะไปเรื่อยๆดังนั้นแล้วคุณจะทำอะไรอ่ะพยายามนึกถึงความรักในความสัมพันธ์นี้ให้มากๆมันเหมือนเราปลูกต้นไม้ครับให้เราคิดเสมอว่าเราปลูกต้นไม้ต้นหนึ่ง พยายามเปิดใจให้กว้างนะครับคนที่เขาเป็นคู่ของคุณเนี่ยที่เขาจะแต่งงานกับคุณครองคู่กับคุณเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่เหมือนในอดีตของคุณ เขาไม่ใช่คนที่เหมือนคนเก่าของคุณเปิดใจให้กว้างและมันไม่สิและเขาเนี่ยก็ แตกต่างกับสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มาก อืม และนั่นคือทั้งหมดของไพ่คนโสดนะครับชาวราศีธนู เดี๋ยวเราไปต่อที่ความสัมพันธ์ของคนไม่ชัดเจนนะครับ เก็บให้สักครู่หนึ่งนะ เอาละ คลิปเราเดินทางออกมาช้าหรือปล่อยมาช้าขออภัยนะครับ มันหลายๆอย่าง ตั้งแต่ผมกลับมาเมืองไทยผมไม่ได้หยุดเลย ออกนอกบ้านทุกวันเลย เรากลับมาเมืองไทยเพื่ออยากพักผ่อนก็คือเราอยากจะอยู่บ้านเฉยๆบ้างนี่ไม่ได้อยู่บ้านเลยเนี่ย เพิ่งจะได้อยู่บ้าน ก่อนกลับ อเมริกานะครับ มันก็เหนื่อยอ่ะ บอกตรงๆ เอาละ ชาวราศีธนูความสัมพันธ์ของคนไม่ชัดเจนอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกรกฎาคมครับ Hangman Seven Cups The Hermit Nine Pentacles Ace of Wands Nine of Swords จะมี Choice เข้ามาเพิ่มนะครับในเดือนนี้ มีไพ่ของชาวราศีกันย์ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะครับ ความสัมพันธ์ตรงนี้เกี่ยวข้องกับคนที่อายุไล่เลี่ยกันผิวสีขาว ไม่สีผิวสีเข้มจนผิวสีน้ำผึ้งอ่อนนะครับ คือในเดือนนี้ความสัมพันธ์จะไม่ถูกพัฒนา นั่นเป็นเพราะว่ามีความสัมพันธ์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ พอมีเพิ่มขึ้นมาเนี่ย การเก็บตัวจะเกิดจึงเกิดขึ้น หรือการเจรจาการพูดคุยการสื่อสารต่างๆจะน้อยลง แล้วมันก็เฉื่อยชาลงนะครับ มันจึงส่งผลความเครียดในความสัมพันธ์ ความเครียดตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการคิดฟุ้งซ่าน เป็นลักษณะที่คิดกังวล นอนไม่หลับ คิดถึงเขามาก แต่ถ้าเขาไม่ติดต่อเรามาสักทีนึง เราสื่อสารเขาไป เขาไม่โทรหาเขาสักทีนึง อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอคอยการเริ่มต้น ที่จะกลับมาเป็นปกติอีกรอบหนึ่ง มีมันจบที่ไพ่หนึ่งไม้ ดังนั้นแล้วเนี่ย มันเป็นไปได้ว่าจะมีคนใหม่เข้ามานะครับ มาดูสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณกันนะครับ เขาปิดบังคุณครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเนี่ยมีความรักความชอบความสัมพันธ์ทางเลือกขึ้นมามากมายครับ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกคุณ และเขาก็ไม่ได้บอกคนที่ไปมีใหม่ด้วยนะครับว่า เขามีคุณอยู่หรือเขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณอยู่ เขาก็ไม่ได้บอกเช่นเดียวกัน อืม สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ยคือมันจะมีกำแพงเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเขาเองนะครับ ถ้าหากเขามีกำแพงเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะทำยังไง ขยายไพ่ Nine of Wands ครับ หลังจากที่เขามีกำแพงแล้วเนี่ย เขาจะบอกว่าตัวเขาเนี่ย ติดขัดเรื่องการเงิน จำเป็นต้องหาเงิน จำเป็นต้องทำงานหนัก เพื่อให้เกิดความสุขสบายกับตัวเขาและครอบครัวหรือหรือตัวคุณ คือเขาจะอ้างว่าตัวคุณเป็นแฟนเขาอะนะครับ อืม ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเงินทั้งหมด ส่วนส่วนใหญ่เนี่ย ในปัจจัยหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามาที่เป็นผลของใจนะครับ ไม่ใช่ผลของเม็ดเงินในความสัมพันธ์ และเมื่อเขามีคนใหม่เข้ามาเนี่ย มันจึงเกิดกำแพง โดยกำแพงนั้นเขาก็จะ อ้างว่ามันเรื่องของเงินนะ ไม่มีไพ่วันเกิดขึ้น แต่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดในราศีกันย์ ราศีธนู ราศีเมถุนนะครับ และชาวธาตุดินด้วย ตัวคุณยังคงรักเขาและคาดหวังในการในการเป็นแฟนอยู่ หรือเป็นครอบครัวกับเขา คุณพยายามอย่างมากนะครับ เพื่อที่จะให้อนาคตตรงนั้นสมหวังแม้ แม้จะต้องทะเลาะกันอย่างจริงจังก็ตามนะครับ เรื่องที่ทะเลาะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของคำพูดคำจาหรือสิ่งที่มันเคยวางแผนกันไว้แล้วมันไม่เคยเป็นไปตามนั้น เพราะคุณเครียดครับ คือความเครียดสิ่งที่มันอยู่ในหัวของคุณเนี่ยมันเป็นลักษณะที่แบบ คุณกลัวไปเองด้วยนะว่า ถ้าหาก คุณมีอีกคนหนึ่ง เขารู้คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ดีในสายตาเขาหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่คุณเครียดตรงนั้น มันเป็นลักษณะคนที่แบบยอมถูกมัดแขนมัดขาเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเราเองอ่ะเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมอยู่ในกรอบความเป็นมนุษย์ หรือในกรอบสิ่งที่จะจริย จริยธรรมอันดีงาม ตรงนั้น ทั้งที่มันอาจจะ มีหลายอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ความเป็นไปได้อะมันมีเกิดขึ้นเป็นไปได้มากที่เขาเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งคุณก็คุณก็มีทางออกตรงนั้นด้วยเหมือนกันแต่คุณเลือกจะไม่ทำคุณเลือกจะพิสูจน์ในด้านที่ว่าคุณเป็นคนดีที่สามารถจะคู่ควรกับสิ่งที่มันสิ่งที่ดีได้ แล้วคุณก็ตัดสินไปแล้วว่าเขาคือสิ่งที่คุณคู่ควร กับคุณ คือคุณต้องการเขาเอาว่าง่ายๆนะครับ ในทางกลับกันตัวเขากลับมีอีกคนหนึ่งนะครับ อืม จากการขยายผลทั้งหมดเนี่ยไพ่มันไพ่มันเผยว่าเกี่ยวข้องกับบุคคลที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ มีโอกาสจะเกิดขึ้นในวันพฤหัส ตอนนี้ราศีเนี่ยมันขยายขึ้นมา เป็นธาตุดินซะส่วนใหญ่ละมีกัน มังกร ธนูเมถุนกรกฎนะครับ ขาดพฤษภใบเดียวก็จะครบธาตุดินแล้วไหนดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร จะมีรักซ้อนเกิดขึ้นจริงๆครับแต่ว่าความรักมันก็อยู่ได้ไม่นานหรอกเพราะว่า บุคคลที่มี พฤติกรรมซ้อนหรือรักซ้อนเนี่ย มันจะมีลักษณะที่แบบ อยากจะเปิดเผยตัว อยากจะแสดงตัวเพื่อขยายเพื่อขยับขยายความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่หลังจากที่เปิดเผยตัวไปแล้วเนี่ย ก็จะมีการพูดเจรจาหาจุดตรงกลางร่วมกันว่าจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์ จะเป็นการพูดประมาณว่าเดี๋ยวเราก็กลับมาขอ เดี๋ยวเราก็กลับมาคืนดีกัน ขอเวลาหน่อยนะครับ ขอโอกาสให้เขาหน่อย เขาขอแก้ไขบางอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้ก่อน อืม ก็แล้วแต่พวกคุณนะครับ ไม่เกี่ยวกับผมละ ผมไกด์เต็มที่แล้ว อยู่ที่การตัดสินใจของทุกคนนะครับ ความสัมพันธ์ที่ดีพร้อมเก็บเกี่ยวทางที่ดีครับ มันควรจะเริ่มต้นอย่างตรงนั้น ถึงแม้ว่ามันจะมีความขัดแย้งในความสัมพันธ์มากมายแค่ไหนก็ตาม แต่ขอให้คิดเสมอว่ามันเป็นการติเพื่อก่อเพื่อก่อให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้น คำแนะนำก็คือเรียบง่ายอ่ะ ถ้าคนที่เขาต้องการจะมีเราอ่ะ ต่อให้เราไม่ดีเขาก็สามารถที่จะพูดเพื่อเรากลับเปลี่ยนแก้ไขพฤติกรรมให้เราดีขึ้นได้ อืม แล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นในทุกๆคู่ มันเหมือนเป็นแบบ มาตรฐานอะที่แบบ มันเป็นมาตรฐานขั้นขั้นพื้นฐานจริงๆอ่ะ มันคือขั้นพื้นฐานในความสัมพันธ์จริงๆอ่ะ ที่คุณต้องมองเห็นว่าความสัมพันธ์ที่มันยั่งยืนเนี่ย มันควรจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เพราะว่าตัวเราอ่ะ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกคน ตัวเราความคิดเราการกระทำเราทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งเราก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีไหม คนที่อยู่ข้างๆเราจะรู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงทางที่ดีหรือเปล่า ถ้าเราเปลี่ยนทางที่ดีที่ไม่ดี คนที่เขารักเราเขาจะเตือนเราครับ คนที่เขาไม่รักเราเขาก็จะปล่อยเราเลยตามเลย อะไรประมาณนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตรงนี้มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ Surrender to the to the divine expect powerful change การคาดหวังจะเป็นแรงใจสำคัญในการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันเป็นจังหวะที่คุณต้องให้มากกว่ารับ Angel Romance ต้องการจะบอกอะไร จะมีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาตรงนี้นะครับ สำหรับตัวคุณแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณเฝ้ารอคอยเนี่ย การรอคอยมันจะคุ้มค่าตรงนั้น อืม ต้องพูดยังไงล่ะ คือการรอ ยิ่งคุณรอมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งคุ้มค่ามากแค่นั้นน่ะ คนใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณนะครับ ซึ่งคนใหม่ตรงนี้มันก็ไม่ได้ specific ว่าจะเป็นคนเก่าที่มาเริ่มใหม่ หรือคนที่เป็นคนใหม่แบบใหม่จริงๆ ไพ่บอกแค่ว่าระหว่างที่คุณรอคอยเขาเนี่ยครับ ให้คุณไปใส่ใจเรื่องการงานและการเงินของคุณจะดีที่สุดนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ เดี๋ยวเก็บไพ่สักครู่หนึ่งนะครับ ราศีธนู คลิปมันก็จะเร็วหน่อย เราจะไปกันแบบเร็วๆแล้ว ขี้เกียจโม้แล้วครับ อืม นี่ก็จะห้าโมงเย็นละ เดี๋ยวผมก็ต้องไปข้างนอกไปออกกำลังกายอีก ตอนปกติ จะพยายามอัดคลิปกลางคืนนะครับ แต่ไหนไหนๆก็ไหนๆละ จะไปอเมริกาละ และคลิปก็ยังได้ห้าราศียังไม่ถึงไหนเลย ก็เร่งสปีดให้มันหน่อยละกัน เอาได้เท่าที่ได้ครับ ช่องเราช้าแต่ไหนแต่ไรแล้ว เราพยายามกระเตื้องแล้ว <laughs> ชาวราศีธนูความสัมพันธ์ของคนมีคู่อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกรกฎาคมครับ ขอไพ่ช่วยบอกหน่อยครับ Ten Pentacles Nine Cups Eight Swords Ace Pentacles Empress Justice มีไพ่ของชาวราศีตุลบุคคลที่เกิดในวันศุกร์หรือเรื่องราวจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ก็คือเป็นข่าวดีนะครับ คือชาวราศีธนูคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย ข่าวดีคือข้อที่หนึ่งครับ คุณมีโชคในเดือนนี้ ข้อที่สองครับ คุณจะได้บุตรนะครับ ซึ่งบุตรตรงนี้เนี่ยจะเป็นบุตรที่มีสติปัญญาที่ดี แล้วก็นำโชคลาภมาให้แก่ครอบครัวของคุณด้วยนะครับ สิ่งที่คุณต้องตระหนักในเดือนนี้เนี่ยคือการปฏิบัติหรือการกระทำที่มันสมเหตุสมผลนะครับ ไม่ใช่โอนอ่อนหรือว่าไม่ยุติธรรม มันต้องซื่อสัตย์ซื่อตรงและยุติธรรมกับคนในครอบครัวครับ เพื่อเติมเต็มความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มันแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อบุตรหลานและโชคลาภของคุณ และการกระทำของตัวคุณเองในปักนี้ไม่ใช่สิในเดือนนี้นะ มันไม่ได้มีเรื่องราวของรักซ้อนเกิดขึ้น แต่เป็นเรื่องราวของการเติมเต็มความสัมพันธ์มากกว่าเขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณไม่ค่อยสนใจเขาครับ คุณเอาแต่โหมงาน เขาต้องการให้ความสัมพันธ์ตรงนี้กลับไปเป็นเหมือนอดีตที่เคยหวานชื่นอีกครั้ง เหมือนเขาแบกความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้คนเดียว เขารักคุณแต่เขาก็น้อยใจคุณนะครับ เกี่ยวข้องกับบุคคลที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอายุที่มากกว่านะครับตอนนี้ขยายผลวันที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นจะเกิดในวันจันทร์หรือวันศุกร์นะครับ คือตัวคุณก็แบกภาระไว้เยอะครับ คุณพยายามจะควบคุมทิศทางความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มันราบรื่นที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ทางด้านการงานและด้านความสัมพันธ์นะครับ คุณใช้ความเข้มแข็งอย่างมากในความสัมพันธ์ตรงนี้เพื่อที่จะให้เปลี่ยนแปลงทิศทางชะตาของเราสามคนพ่อแม่ลูก คุณมองว่าถ้าหากแผนนี้สำเร็จคุณค่อยกลับไปพูดคุยสื่อสารกันอย่างเดิมก็ได้ก็ยังไม่สายครับ เพราะคุณก็ไม่ได้ไปไหน แล้วคุณก็เห็นเขาว่าเขาก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกัน ขยายผลวันที่เกี่ยวข้องจะมีวันจันทร์พฤหัสศุกร์นะครับ โอกาสจะเกิดขึ้นในวันจันทร์พฤหัสและศุกร์เกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สิ่งที่มันเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับ คือจะมีการใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยกันมากขึ้นนะครับ จะมีการพูดคุยและการอดออมการลงทุนในครอบครัวเพิ่มมากขึ้น การตัดสินใจทำแต่ละอย่างจะมีการพูดคุยถึงทางเลือกเพื่อประคับประคองเงิน และใช้จ่ายใช้สอยอย่างคุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ อืม ก็คือก็ไม่แย่ครับ ส่วนความสัมพันธ์ จะแย่ไหมก็ไม่แย่ครับ ยังอยู่ในลักษณะที่ควบคุมและประคับประคองทิศทางความสัมพันธ์ไปได้ดี ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น คำแนะนำก็คือ ให้ตัวคุณนะครับ พยายาม ไม่สิ ต้องบอกให้ตัวคุณเนี่ยอดทนและทำสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายในครอบครัวนี้ไปเรื่อยๆ มันเปรียบเสมือนการเดินทางไกลครับ คุณต้อง พยายามไปต่อเรื่อยๆ จนกว่าจะประสบความสำเร็จ ตามที่คุณตั้งเป้าไว้ ในบางครั้งตัวคุณอาจจะรู้สึกท้อแท้และเกิดความวิตกกังวลจากสภาวะข้างในของตัวคุณเอง สภาวะจิตใจที่มันอ่อนแอระหว่างที่คุณเดินทางไกล ไพ่ก็บอกแค่ว่าพยายามแหงนมองขึ้นฟ้าเอาไว้ตราบใดที่มันยังมีดาวก็คือยังมีความหวัง ดาวมันเป็นล้าน ความหวังคุณก็เป็นล้านเหมือนกัน ดังนั้นไม่ต้องไป มองแค่เงาจันทร์อยู่เพียงเงาเดียว ความหวังของคุณยังอยู่ข้างหน้าขอแค่เดินทางต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็อ้อ ผมลืมไปอย่างหนึ่ง ผมมีความรู้สึกว่าเหมือน ใช่ จะได้เด็กชายนะครับ ใช่ จะได้เด็กชาย คือ บุตรที่ให้โชคจะเป็นบุตรชายนะครับ ท่านคุณแม่คนไหนที่ตั้งท้อง เป็นบุตรชายก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อืม ก็คือจะให้โชคให้ลาภครับ สิ่งที่จะเป็นอุปสรรคในช่วงแรกนะครับ สำหรับบุตรชายนะ คือสุขภาพของเขาในช่วง แรกเกิดจะ จะเจ็บป่วยง่ายนิดนึง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่แข็งแรงนะ เขาแข็งแรง แต่แค่เขาจะเจ็บป่วยง่ายในช่วงต้น ช่วงที่เขายังเด็กอ่อนแออยู่นะครับ แต่พอเขาโตมาเขาแข็งแกร่งครับ เขาแข็งแรง ดังนั้นสบายใจได้ ดังนั้น สิ่งที่เป็นคำเตือนได้ดีที่สุดสำหรับครอบครัวที่มีบุตร นะครับ คืออดประหยัดเงินที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่าเพิ่งเอาทุกอย่างไปลงที่ลูกทั้งหมด เอาแค่ที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ ไปทุ่มทุนกับอย่างอื่นที่มันคุ้มค่ากับตัวเขาในอนาคตแทน ไพ่ Moon Oracle บอกว่าตอนนี้โชคมันเข้าข้างคุณนะครับ สิ่งที่มันจะทำให้มันส่งผลด้วยทันทีเนี่ยคือการปรับเปลี่ยนการกระทำและพฤติกรรมของเราทั้งคู่ คุณจะปรับเปลี่ยนอะไรก็ไปนั่งตกลงกันนะครับ ว่าคุณจะเปลี่ยนยังไงให้มันดีขึ้น เพื่อปรับเปลี่ยนการกระทำของเราทั้งคู่นะครับ ซึ่งจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีในการปรับเปลี่ยน แรงดึงดูดของเราทั้งคู่ยังคงประสานกันได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็อย่าลืมที่จะรักตัวเอง เมื่อคุณรักตัวเองเนี่ย ความสัมพันธ์มันก็จะเหมือนกับการ take care ตัวเองอะ เมื่อต่างคนต่างรักตัวเอง ไม่ได้เห็นแก่ตัวเนี่ย คือฉันหิวข้าว ฉันก็ลงไปหาข้าวทาน เมื่อคุณลงไปหาข้าวทาน แล้วคุณมีความรัก คุณจะนึกถึงแฟนของคุณอัตโนมัติว่า เมื่อฉันหิวข้าว แฟนเราก็ต้องหิวข้าว แม้ว่าเขาจะไม่หิวตอนนั้น คุณก็ทำทิ้งไว้ สุดท้ายเขาก็ต้องหิวข้าว นึกออกไหม อืม ส่วนหน้าที่คนที่เป็นผู้ถูก treat ก็คือถูกดูแลใจใส่เนี่ย แม้อาหารมื้อนั้นคุณไม่ชอบ แต่อย่างน้อยเขาทำออกมาคุณก็ควรจะกิน ให้เขาเห็น หรือควรจะกินให้เขารู้ว่าคุณกินนั่นแหละ นะ เพื่อรักษาน้ำใจเขา และนั่นคือทั้งหมดของชาวราศีธนูความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นคลิปของชาวราศีมังกร เดี๋ยวผมจะมาไล่อัดคลิปให้ทีหลังหลังจากที่ผมออกกำลังกายเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย